ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มละเอียดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีประจำช่วงเช้านะครับเช้าวันศุกร์นะครับที่ 30 พฤษภาคม 2568 ครับวันนี้มีงัวแม่ลูกมาเปิดแบงค์อยู่3โคมนะครับ3โคมเป็นงัวไทยพื้นเมืองเฮาครับผม นี่กำลัง คนกำลังหาเลี้ยงนะครับงัวไทยเลี้ยงง่ายครับผม กินหญ้าเก่งนะครับ วันนี้มีแม่ลูกแม่อยู่2โคมแล้วก็แม่ลูกผู้อยู่โคมหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิเปิดทั้งราคายกราคาแยกให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจกันนะครับผมโคมแรกครับเป็นแม่ลูกเมียครับนี่แม่แดงนี่ครับ แม่ลูกเมียงัวลูกแรกเลยครับผม เบิ่งครับทรงลูกงามเลยครับงัวแม่นี่ ส่วนสูงบ่หลายครับเราเล่า105 ถึง 110 เซนประมาณนี้นะครับประมาณ110 เซนนะครับผมนี่ผู้ใดมักงัวสูงงัวใหญ่ผ่านกรได้เลยครับ นี่ ตัวแม่เพิ่นเบิ่งครับสดดีครับผม สดดีงัวลูกแรกพร้อมครับแม่รุ่นท้องนะครับลูกสาวได้อายุแล้วนะครับนี่ลูกสาวตัวดำนี่นะครับ แม่รุ่นท้องท้องเป็นเอ็นๆนะครับผมนี่เอาไปรุ่นท้องเอานะครับผมโคมนี่10,500 บาทนะครับ10,500 บาทครับผม กรณีแยกนะครับเดี๋ยวยกหนีราคาพิเศษให้เลยครับโคมที่สองครับแม่ลูกเมียกันครับผมอันนี้ว่าลูกสองลูกสามประมาณนี้ครับนี่ลูกสาวได้เลือดชาโลเล่มาหน่อยหนึ่งนะครับผมติดเล่พร้อมครับนี่เบิ้งครับแม่เพิ่น ว่าหน้าหมูครับไปดูไปหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน ไปหาแม่ก่อนเร็ว นี่อีหลานี่นะครับนี่ นี่ครับ ส่วนสูงแม่อยู่แล้ว120นะครับ115 ถึง 120ประมาณนี้ครับผม นี่ว่าแล้วลูกสามนะครับ สาวโตดีเลยครับผม ได้เลือดเล่มาน้ำนะครับเบิ้งลูกเบิ้งหน้าเลยเด้อนี่ครับหน้าลูกสาว โคมนี่11,000 บาทนะครับ11,000 บาท โคมที่สามเป็นแม่ลูกผูครับว่าลูกสามเหมือนกันครับ นี่ลูกไส้เพิ่นครับผม ลูกหาแม่ก็เร็วไป เบิ้งครับลูกไส้ตัวดีกันครับผม ตัวนี้ส่วนสูงแล้ว120 125นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ120นี่ครับผมเบิ้ง ว่าเขาบีนะครับทรงหลวงงามๆครับผมตามคอนเซปต์เพิ่นครับ โคมนี่11,500 บาทนะครับ11,500 บาทแต่กรณีที่ท่านยกหมดนะครับงัว6 ตัวครับผม งัว6 ตัวตัวแม่หาตัวผู้หนึ่งครับ นี่ ได้งัว6 ตัวสดๆนะครับผมเอาน้ำ29,500 บาทนะครับ29,500 บาทพร้อมส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกเก็บเงินหนาคอกนะครับ บ่ได้ขอมาจำนำพ่อแม่พี่น้องก้อนแม่แต่บาทเดียวครับบ่ว่าไก่บ่ว่าไก่นะครับว่าตะมักน้ำกันครับเปิดคอกเปิดรับถารับอยู่หนาคอกได้เลยนะครับผม นี่ว่า สดๆทุกตัวครับผม บ่ได้จอยแห้งนะครับแต่ละตัวบ่ได้จอยแห้ง ช่วงนี้หญ้ากำลังเกิดนะครับหญ้าฝนไหม นี่ครับ มาโคมใดอยากยกอยากแยกได้เบิดนะครับ แต่ขันยกไปก็สิได้ราคาที่คุ้มค่ากว่านะครับผม ราคาถือตกเฉลี่ยบ่หอดคมละหมื่นนะครับ ยกเมดเฉลี่ยบ่หอดคมละหมื่นนะครับผมเงิน30,000มีทอนนะครับ 29,500 บาทครับผม มาทำการโทรมาครับ 0843211599 นะครับพิกัดขอบผมตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปะทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ประกันตำหนิสากลให้15 มื้อนะครับผม ที่สำคัญเฮาเปิดส่งฟรีให้แล้ว200 กิโลเมตรแรกนะครับผมไกลกว่านั้นคันมันบ่ได้ไกลกันน่าเกลียดเฮาบ่ได้เก็บเพิ่มครับ ยืนราคาให้พ่อพี่น้องครับผม ทุกราคาที่ให้ไปนะครับผม ทุกราคาที่ให้ไป200 โล200น้อยๆนะครับพ่อยวนๆในกันได้นะครับผม ยกเมด29,500 บาทนะครับ กรณีแยกอะตามที่แจ้งไปนะครับผมตามที่แจ้งไป เบิ่งครับ ในการโทษนะครับผมในการโทษเม่นไว้ลังเทือเป็นมือยังไงมาตอบนะครับผม การโทรมากก็สิได้ต่อรองในเจรจากันก็สิได้จบกันนะครับ ฝากไว้อีกเทียนึงครับผม งัวสามโคมนะครับ6 โตครับผมแม่เอาไปรุ่นทองทุกโตนะครับงัวฝูงทุกโต เอาไปรุ่นทองเอาทุกโตนะครับงัวฝูงหมดเลย อาจจะทับมาแล้วนะครับ พอลูกอายุก็สิ3-4 เดือนได้แล้วนะครับงัวไทยเฮา ข้าวเดียวก็ทับแล้วครับ ลูกหัวปีไทยปีได้นะครับผม29,500 บาทครับงัว6 โตตัวแม่5ตัวผู้หนึ่ง สำหรับวันนี้ก็มาเปิดให้พ่อพี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอยากยกอยากแยกปรึกษากันดีๆผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงนะครับปรึกษากันดีๆคนในครอบครัวครับมักนำกันโทรมา 0843211599 สำหรับมื้อนี้ฝากไว้สำหรับนี้กราบสวัสดีครับ